อ่ามาต่อกันที่ part ที่สองนะครับอ่ามา part ที่สองกันแล้วสำหรับการรีวิวสายวิจัย เรือทั้งหมดในเกมนะครับคือมันเยอะหน่อยเนาะผมเลยต้อง split เป็นน่าจะไม่ใช่สองแล้วน่าจะเป็นสาม part นะครับเพราะมันเยอะจริงๆมาสายต่อมาเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ช้า สายเรือเยอรมันอ่าฝ่ายเรือเยอรมันนะครับเรือที่ใครหลายๆคนชอบโดยเฉพาะบิสมาร์กนะครับอ่าหลายคนจะต้องปั้นสายนี้แน่นอนนะครับ ก็สายเยอรมันยังน้อยอยู่แล้วไม่ค่อยมีอะไรแตกขึ้นมาใหม่นะครับก็มีแค่สามสายเองเรือเรือพิฆาตเรือลาดตระเวนและเรือประจันบานนะครับ มาดูสายแรกเลย สายเรือพิฆาตนะครับอ่าจริงๆผมจะเปิดช่วงยาวเลยกันตั้งแต่ช่วง tier ห้าขึ้นไปคือสายเรือพิฆาตเยอรมันเนี่ยตั้งแต่ tier ห้าขึ้นไปนะครับจนถึง tier สิบอ่ะ จุดเด่นของสายนี้คือกระสุน เอ พี ครับ เอ พี จะเจาะเกาะสายเรือพิฆาตได้แรงพอสมควรหรือเรือลาดตระเวนบางลำก็แรงเหมือนกันสำหรับสายนี้นะถือว่าแรงนะครับแต่ เอช อี อะครับ เอช อี เบามากคือ damage ไม่ค่อยแรงนะครับ damage เอช อี ไม่ค่อยแรงแล้วติดไฟต่ำ นะครับ ตอร์ปิโดถือว่าไกลไกลอยู่นะครับค่อนข้างไกลอยู่และโหลดค่อนข้างไวอ่ะไวกว่าของสหรัฐและไวกว่าของญี่ปุ่น ไวพอๆกับอังกฤษไหม อ่าอังกฤษช้ากว่านิดนึงแต่เออแต่ญี่แต่เยอรมันจะเร็วกว่านะครับ แล้วก็ค่าพัง ค่าพังสายเยอรมันถือว่าแย่นะครับถ้าเทียบกับสายที่พูดไปก่อนหน้านี้นะถือว่าแย่สุดเลยในบรรดาสายสหรัฐญี่ปุ่นและอังกฤษนะครับคือว่าเยอรมันถือว่าแย่กว่านะแล้วแล้วก็อ่าแต่ว่ามันจะถูกชดเชยด้วยโซน่าอ่ามันจะมีโซน่าให้ตั้งแต่ tier หกมั้ง อ่าใช่มีโซน่าตั้งแต่ tier หกนะครับ และจะมีควันให้ใช้ช่วง tier เก้ากับสิบเท่านั้นเก้ามีหนึ่งป๋องสิบก็มีสองป๋องนะครับแค่นี้เลยเนาะอ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสายเนี้ยเลือดเลือดเรือพิฆาตจะเยอะนิดนึงเพราะลำมันจะค่อนข้างโตนิดนึง <laughs> นะครับ แต่เรื่อง เอ เอ สายนี้ เอ เอ เน่านะครับไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ ต่อมาเรือลาดตระเวน เยอรมันกันบ้างตั้งแต่คอนิสเบิร์กยังฮิเดนบวกนะครับก็หลักๆเลยตามสไตล์เยอรมันนะครับ เอ พี แรงเหมือนกันกระสุน เอ พี แรงนะครับ แต่กระสุน เอช อี ค่อนข้างแย่คือติดไฟต่ำนะครับ damage ก็เบานะครับมี skill โซน่าให้ใช้อ่ามี skill โซน่าให้ใช้ตอร์ปิโด ถือว่าไม่ไกลนะครับสายนี้มีตอร์ปิโดให้ใช้นะแต่ไม่ค่อยไกลมันอยู่ประมาณหกกิโลนะครับต่อโหลดเร็วแต่ระยะมันสั้นนะครับเออเพราะฉะนั้นมันเลยใช้แค่บางโอกาสอะใช้แบบจังหวะฉุกเฉินจริงๆถึงได้ใช้นะครับสำหรับสายนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อด้อยของสายเรือลาดตระเวนเยอรมันคือความคล่องตัวมันไม่ค่อยดีแต่สิ่งที่ได้ชดเชยมาแทนเรื่องความคล่องตัวนะครับเกราะเรือมันอึดมาก นะครับเรือมันอึดมาก ผมเคยเล่นดิมิทรีโดยสกอยเรือลาดตระเวนโซเวียตซัดกับฮิเดนเบิร์กนะครับ นานมากกว่ามันจะตายนะครับ <laughs> มันไม่ยอมตายสักทีนะครับสำหรับเรือลาดตระเวนเยอรมันค่อนข้างทนนะครับ กับกระสุนพอสมควรนะ แต่ไม่ได้แทงแต่แทงนานๆไม่ได้นะสำหรับสายนี้นะครับ ต่อมาเรือประจันบานเยอรมันนะครับอ่าสายที่คนอยากปั้นมากตั้งแต่ tier สามยัน tier สิบนะครับ มันขี้โม้อ่ะจริงๆคือ เอ พี มันบอกว่าลูก damage เอ พี ต่ออ่าลูกอ่ะถือว่าแรงใช่ มันแรงนะครับ ตาม stat ตาม stat มันแรงนะ แต่ว่า กระสุนอ่าเรือประจันบานเยอรมันถือว่าเน่ามากคือมันบาน <laughs> คือมันบานมาก ถ้ายิงระยะไกลๆครับ คือมันจะบานมาก บานจนแบบ โอ้ <laughs> ยิงไม่โดนเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ทดแทนจากการบานคือปืนรองนะครับอ่ะปืนรองมันจะดุมากสายนี้นะเป็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปืนรองสายนี้จะเป็นกระสุน เอ พี เกือบหมดเลยนะครับ มี เอช อี แค่ปืนรอง auto เองนะครับ ที่เป็นกระสุน เอช อี ที่เหลือจะเป็น เอ พี หมดนะครับ ซึ่งมันดีไงเวลายิงเรือพิฆาตมันจะแรงนะครับ มันจะแรงพอสมควร และระยะก็ค่อนข้างไกล อ่า เรื่องอ่าเรื่องอย่างอื่นนะครับของสายนี้คือโซน่าอ่าสายนี้จะมีโซน่าให้ใช้ นะครับ แล้วก็เลือดเลือดถือว่าเยอะนะเกาะกันเกาะกันกระสุนถือว่าดีแข็งอ่ะแข็งสุดในบรรดาเรือประจันบานทุกชาติแล้วล่ะ แต่มันแย่เรื่องอย่างที่ผมบอกอ่ะกระสุน เอ พี ค่อนข้างบาน แล้วก็อ่า เอ เอ ค่อนข้างไม่ดีนะครับ ค่อนข้างแย่เลย มันมันเกือบตัดลำดับเนี่ย ถ้าเทียบระหว่างสหรัฐญี่ปุ่น อังกฤษเยอรมัน เยอรมันเนี่ยอยู่ อยู่ต่ำพอๆกับญี่ปุ่นเลยนะครับ สหรัฐยังดีเลยสหรัฐดีสุดเลยนะครับรองลงมาเป็นอังกฤษแล้วแล้วขั้นมาเป็นญี่ปุ่นกับ อ่าเยอรมันเนี่ยแหละที่จะก้ำกึ่งกันนะครับ เรื่อง เอ เอ นะ ความคล่องตัวต่ำใช่ tier สิบนี่ความคล่องตัวเน่ามากครับ เพราะเรือใหญ่เหลือเกิน <laughs> ใหญ่จนนี้ว่าผมเห็นแล้วผมยิ้มเลยอ่ะเวลาเจอมันอ่ะเล่นเรือพิฆาตนะครับ ยิ้มเลยอ่ะโอ้โหปล่อยตอง่ายมาก <laughs> โซน่าไม่มีผลนะครับโซน่าไม่ช่วยอะไรเลยนะเพราะเรือมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครจะเล่นสายนี้คือต้องรักจริงๆนะครับเพราะเรือมันใหญ่มาก tier เก้า tier สิบนี้ใหญ่เหลือเกิน <laughs> ใหญ่กว่าใหญ่กว่ายามาโตะอีกนะครับ ต่อมาเรือโซเวียตนะครับอ่าเรือโซเวียตเรือโซเวียตตอนนี้ก็ มีสามสายเหมือนกัน แต่ว่าสายเรือพิฆาตจะแยกออกมา สปินมารอแล้ว เดี๋ยวอนาคตจะมีเติมเข้ามานะครับ อีกสองลำ ก็สายเรือพิฆาต โซเวียตนะครับ เอามาดูสายหลักก่อนละกันที่มันมีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือสาย tier ห้าโปไวสกี้ไปจนถึงคาบาลอฟนะครับ จุดเด่นสายนี้คือ เอช อี ดูเหลือเกินนะครับ โหลดไวด้วยเนาะปืนแรงนะครับ โหลดไวกระสุนไม่ค่อยย้อยคือกระสุนพุ่งได้ดีเลยล่ะ แต่ข้อเสียของสายนี้นะครับตอร์ปิโดพึ่งอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือมันสั้นมาก สี่โลอ่ะ <laughs> สี่โลครับ ใกล้มากเนาะแล้วก็ค่าพังไม่ดี เรือจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คือตั้งแต่ tier ห้าขึ้นไปครับ เรือมันจะเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจน tier สิบอะ ไซส์เกือบจะไปเท่าเรือลาดตระเวนละ <laughs> นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือ ความเร็วดีอ่ะเรือมันวิ่งเร็วมากนะ แต่เลี้ยวอะแย่ <laughs> เรือตีวงเบลเลอร์เลยนะครับสำหรับสายนี้นะ แล้วก็อย่างหนึ่งข้อด้อยของสายนี้คือ เอ เอ อ่ะพึ่งไม่ได้นะครับ พึ่งไม่ได้เลยเนาะมันพึ่งอะไรไม่ได้เลยสำหรับเรือพิฆาตสายโซเวียตนะครับ สายบนนะสายคาบารอฟ แต่สายล่าง ที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับ เท่าที่ผมดู skill อย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ สายเนี่ยจะต่างกับสายบนตรงที่ว่า หนึ่ง สายเนี่ยต่อจากไกลขึ้นนะครับ ดูจากค่าของสายนี้ได้ไม่อยู่ไปตั้ง เจ็ดกิโลอ่ะเกือบแปดนะครับ แล้วก็ เอ เอ อ่ะมันมี A Burst มาให้ซึ่งเดาว่าอนาคต เอ เอ จะดีนะครับ จะดีนั่นแหละ ถ้าอิงจาก พี ซี นะครับ tier สิบน่าจะดี แล้วก็มีควันให้ใช้อีกต่างหาก ซึ่งสายบนไม่มีควัน <laughs> สายบนไม่มีควันให้ใช้เลย สายสายนี้มีควันให้ใช้ และค่าพังอีกอย่างคือ ค่าพังสายเนี่ยค่อนข้างดีกว่าสายบนนะครับ เพราะนั้นสายนี้อาจจะเป็นสายที่เน้นต่อ เน้น เอ เอ และเน้นค่าพรางตัวนะครับสำหรับสายที่จะมาถึงในอนาคตสำหรับสายโอเนฟบอยเนาะสายแยกของสายเรือพิฆาตโซเวียตนะครับอดใจรอกันได้เออ เตรียมตัวเตรียมใจอดใจรอกันได้อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็คงจะมาครบแล้วสำหรับสายนี้นะครับ ต่อมา สายเรือลาดตระเวนโซเวียตสายนี้เป็นสายที่หลายๆคนอาจจะงงๆว่าเอ้ยมันดียังไงสายนี้นะครับข้อดีของมันเลยนะ ระยะยิงครับระยะยิงของสายโซเวียตลาดตระเวนเนี่ยไกลสุดในบรรดาเรือลาดตระเวนแล้วด้วยกันนะครับถ้าเทียบกับสหรัฐคือสหรัฐแพ้ราบเลยไอ้นี่ยิงไกลมากนะครับ แล้วก็ปืนโหลดค่อนข้างไวไหมก็ถือว่าไม่ไวกำลังดีนะครับกำลังดีกำลังดีเลยกระสุนไม่ย้อยด้วยนะครับ แต่ว่า ข้อด้อยของสายนี้คือตอร์ปิโดมันสั้นเหมือนเดิมสี่โลนะครับค่า baseline เลยสหรัฐไม่ไม่ใช่สหรัฐขออภัยโซเวียตชอบเออระยะต่อสั้นหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ข้อดีของสายนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอ่าความเร็วนะครับความเร็วค่อนข้างเร็วมากช่วง tier เก้าเรือเร็วจริงๆนะครับแต่แลกมากับความบางคือเรือค่อนข้างบางเหมือนกัน เนาะแล้วก็ค่าพางไม่ดีนะครับ tier สิบนี่เรือใหญ่มากเลย เทียบคลาสก็คือเกือบเท่าเรือประจันบานละ <laughs> ไอ้มอสควานะครับเกือบเท่าละ โอเค ต่อมาเรือประจันบานโซเวียตอ่าเรือประจันบานโซเวียตตอนนี้คือผมก็ขี้เกียจปั้นมันแล้วเพราะว่ามันมีข้อด้อยอย่างหนึ่งที่ผมแบบเห็นและเซ็งมากแล้วไม่รู้มันจะ nerf ทำไมนะครับสำหรับโซเวียตนะเรือประจันบานโซเวียตเนี่ย จุดเด่นของสายนี้คือ เอ พี แม่นแม่นในระยะใกล้และกลางนะครับแต่ระยะไกลอย่าพึ่งเลยนะครับพึ่งพาไม่ได้ บานมาก <laughs> ในชนิดที่ว่าอ่าผมเคยดูอะครับมันบานกว่าเยอรมัน <laughs> นะครับมันบานกว่าเยอรมันตอนยิงสุดระยะหรือยิงไกลๆนะครับบานกว่าเยอรมันอีก นะสำหรับสายโซเวียตครับแต่ข้อดีของสายโซเวียตที่ต่างกับเยอรมันคือระยะกลางกับใกล้อะมันแม่นมากแม่นแบบแม่นเลยอะ <laughs> กระสุนไปเป็นกลุ่มเลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงคือสายโซเวียตครับมีข้อดีคือมีถังดับเพลิงให้เพิ่มมาอีกอันนึงปกติมีสามอันเนาะมันก็เพิ่มให้เป็นสี่นะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงคือถ้าเรือประจันบานโซเวียตกด skill อะครับกระสุนจะแม่นแบบแม่นเลยนะ แม่นคือแม่นเลยแม่นทั้งระยะเลยนะครับทั้งทั้งระยะใกล้ กลางและก็ไกลแม่นหมดเลยแต่ถ้าไม่มี skill ก็จะบานนะครับบานหน่อยตอนระยะไกลๆ แล้วก็เรือโซเวียตจะค่อนข้างทนนะครับทนอยู่นะถือว่าทนอยู่แต่แลกมากับเรือที่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ เอ เอ ก็ไม่ค่อยแรงมาแรงตอน tier สิบเนี่ยแหละ <laughs> มาแรงตอน tier สิบแต่ว่า tier สิบเรือมันใหญ่อะแรงไปมันก็เท่านั้นนะครับ <laughs> จริงๆนะ โอเคต่อมาสายต่อมานะครับสายนี้พูดง่ายหน่อย เรือไม่ค่อยเยอะสาย รวมชาติเอเชียตอนนี้มีสายเดียวนะครับคือสายเรือพิฆาต สายนี้ถามว่ามีข้อดียังไงนะครับก็คือ หนึ่งเลย ตอร์ปิโดเป็นตอร์ปิโดชนิดพิเศษคือเป็นตอร์ปิโดน้ำลึกนะครับตอร์ปิโดน้ำลึกหมายความว่ายังไงตอร์ปิโดน้ำลึกคือจะตอร์ปิโดอ่ะจะไม่โดนเรือพิฆาตด้วยกันเองแต่จะโดนเรือลาดตระเวนเรือประจันบานและเรือ บรรทุกเครื่องบินนะครับคือถ้าปล่อยตอใส่เรือลาดตระเวนเออเรือเรือพิฆาตกับฝ่ายศัตรูครับตอมันยังไม่โดนนะ แต่มันจะปล่อยโดนตอร์ปิโดมันจะโดนกับพวกเรือลาดตระเวนเรือประจันบานและเรือบรรทุกเครื่องบินเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปปล่อยชาร์จใส่เรือพิฆาตด้วยกันเองนะครับเพราะมันจะไม่โดนอยู่แล้วนะครับแล้วไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันไม่โดนนะครับ โอเคต่อมานะพอตอร์ปิโดอ่ะมันไม่โดนด้วยกันเองมันโดนแค่เรือลาดตระเวนเรือ บรรทุกเครื่องบินและเรือประจันบาน แต่มันจะมีข้อดีคือ ค่าน้ำรั่วค่าน้ำรั่วมันจะสูงกว่าสายญี่ปุ่นเสียอีกนะครับมันจะสูงกว่าประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ เลขอย่างคือต่อวิ่งไวมากนะครับวิ่งไวเอาเรื่องเลย ค่าพรางสายนี้ถือว่าดีแล้วก็มีเรดาร์ให้ใช้สายนี้มันมันมันกวนตรงที่ว่ามันมันเริ่มมีเรดาร์ให้ใช้ตั้งแต่ tier แปดเลยนะครับยันถึง tier สิบนะครับจนจนจนทาง ดับเบิลยู จี อ่ะ nerf สายนี้อยู่หลายรอบมากแต่ nerf ให้ตายยังไงนะครับคนก็ยังเล่นอยู่สายเนี้ยเพราะมันก็ยังกวนอยู่เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> มันก็กวนอยู่เหมือนเดิมนะครับคือมัน nerf ตั้งแต่การโหลดตอร์ปิโดให้โหลดนานขึ้น damage ตอให้ตอแรงน้อยลง nerf เรือให้เรือเลื่อนน้อยลงแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดนะครับคนก็ยังเล่นสายนี้เหมือนเดิมเพราะว่ามันก็ยัง แบบโหดเหมือนเดิมอ่ะมันแทบไม่มีมันแทบไม่ต่างอะไรจากเดิมเท่าไหร่มากนักนะครับสำหรับสายนี้เลยเลยสายนี้ก็เป็นสายอีกสายที่น่าเล่นนะครับอ่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันอ๋อลืมพูดเรื่อง เอ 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 สายนี้ถือว่าแรงไหมก็ไม่แรงนะครับไม่แรงเท่าไหร่ มันตายตรงที่ว่ามันมันเป็นเรือช่วง tier แปดจนถึง tier สิบมันเป็นเรือที่สหรัฐให้มานะครับแต่ว่า มันไม่ได้ เอ เอ burst มาเลยเพราะฉะนั้น เอ เอ มันก็เลยไม่แรงนะครับ สายนี้ก็จะมีลำที่คนไทยรออยู่นะครับพระล่วง tier สามครับโอ้คนไทยทุกคนต้องพยายามเล่นลำนี้อยู่แน่นอนนะครับพระล่วงนะครับก็เป็นเรือของคนไทยอยู่ในเกมนะครับมีอยู่ลำเดียวตอนนี้นะครับ อ่าต่อมาสายเรือฝรั่งเศสนะครับผมจะพูดให้หมดภายในคลิปนี้เลยแล้วกันน่าจะทันอยู่นะครับก็จะมีแค่เรือลาดตระเวนกับเรือประจันบานมาพูดเร็วๆสั้นๆนะครับสำหรับเรือ ฝรั่งเศส เรือลาดตระเวนมีข้อด้อยอะไรบ้าง สายนี้ยังงงๆอยู่เหมือนกัน เท่าที่ผมเล่นนะ ผมยังรู้สึกว่าเออมันยังหาจุดเด่นเป็นของตัวเองไม่ได้สักทีนะครับ สายนี้คล้ายๆกับญี่ปุ่นเลย สายเนี้ยข้อเด่นของมันนะครับ คือปืนโหลดไวนะครับ คือปืนโหลดไวจากอะไรจาก skill นะครับ มันมี skill แล้วเวลาโหลดปืนหลักขั้นสามอยู่ใน tier สุดท้ายนะครับ ซึ่งโหลดไวอยู่นะ แล้วก็มีเรื่องโอกาสติดไฟค่อนข้างดีนะครับ เอช อี ค่อนข้างแรง เอ พี ก็ใช้ได้นะครับตอร์ปิโดไกลไหมไกลแต่มันมีมันมีแค่ชุดเดียวเอง ความเร็วเรือ เรือถือว่าความเร็วดีไหม มันดีตอนกด boost นะ คือมันมี booster เรือให้ แต่ถ้ามันไม่มี boost อะเมื่อไหร่ไม่กด boost นะครับ ความเร็วมันธรรมดามากเลย ไม่ได้เร็วนะครับ การหักเลี้ยวก็ถือว่าเลี้ยวไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะ เลือดก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็ก่อก่อการกระสุนมันก็ไม่ได้การกระสุนดีมากอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันแทงแทงไม่ค่อยได้หรอกสำหรับสายนี้นะ เอ เอ ก็ไม่ได้แรงมาก สายนี้มันก็เลยยังก้ำก้ำกึ่งๆว่าสรุปมันน่าเล่นหรือมันไม่น่าเล่นนะครับ แต่เท่าที่ผมให้พูดถ้าจากความรู้สึกผมนะสายนี้ก็ไม่ได้น่าปั้นเท่าไหร่นะครับเรือลาดตระเวนนะ ถ้าเทียบเรื่องระยะยิงกับสายโซเวียตแล้วระยะยิงมันก็ยังไม่ได้เท่าโซเวียตเลยนะครับสำหรับสายนี้นะ ต่อมาสายเรือประจันบานฝรั่งเศสอ่าเรือประจันบานฝรั่งเศสเนี่ยจุดเด่นมันก็ไม่ตายตัวเหมือนกัน มันมันมีโดดเด่นแบบแปลกๆ คือมันเด่นเรื่องโหลดกระสุนคือกระสุนโหลดไวมากช่วง tier สิบนะครับ tier สิบลำเดียวนะ กระสุนจะโหลดไวเพราะมี skill แล้วก็ปืนมาโหลดไวด้วยตัวมันเองของมันตัวของมันเองอยู่แล้วอ่ะอีกอีกด้วยเนาะสำหรับสายนี้นะครับ แต่ว่าโหลดเร็วก็จริงแต่ระยะยิงสั้นสั้นมากนะครับ สั้นสุดเลยในบรรดาเรือประจันบานด้วยกันเองเนาะมี tier สิบอ่ะจากพอพอที่จะไกลหน่อยไกลไกลไกลพอๆกับชาวบ้านนะครับแต่ช่วง tier ด้วยกัน tier ตั้งแต่ tier สามจนถึง tier เก้าอ่ะระยะยิงเสียเปรียบชาวบ้านเขาพอสมควรอยู่นะครับเรื่องความเร็วสายนี้ค่อนข้างเร็วนะครับเรือประจันบานจะค่อนข้างคล่องตัวดีอยู่ แล้วก็มีอ่า boost เร่งเครื่องเรือมาให้ ซึ่งไม่รู้ให้มาทำไมนะครับสำหรับเรือประจันบานเนาะแล้วก็สายนี้นะครับก่อการกระสุนจะค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลือดจะน้อยนะครับเลือดน้อยพอๆกับพอๆกับอังกฤษเลยแต่เกราะกันกระสุนมันจะดีกว่าอังกฤษมานิดนึงนะครับ เอ พี กับ เอช อี ถามว่าดีไหมสายนี้ถือว่าดีนะครับโดยเฉพาะ เอ พี ใช้ได้อยู่ปืนแม่นไหมแม่นนะ tier สิบถือว่าแม่นนะครับ tier สิบแม่นอยู่ถือว่าไม่ได้แย่มากสายนี้กระสุนถือว่าคงเส้นคงวานะครับกลางๆไม่ได้แย่ ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่น่าปั้นนะครับและผมแนะนำให้ปั้นเลยสำหรับเรือประจันบานนะมันโหดจริงๆ tier สิบเนี่ยคนใช้เยอะมากนะครับ ต่อมาเรือลาดตระเวนอิตาลีตอนนี้คืออิตาลีมีแค่สายเดียวคือสายลาดตระเวนนะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะเพิ่มเรือประจันบานมาไหมแบบ พี ซี นะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเร็วแค่ไหนที่จะเอาเข้า ก็จุดเด่นของสายนี้นะครับก็คือกระสุนอ่ะมันจะมีแค่กระสุน A ไม่ใช่ เอ พี กับกระสุน เอส เอ พี หรือกระสุน แซฟ กระสุน แซฟ คือกระสุนที่คล้ายๆกระสุน เอ พี แต่เจาะเกราะได้น้อยกว่า เอ พี แต่ damage จะได้แรงกว่า เอ พี นะครับมันดียังไงมันดีเวลาสำหรับเจาะเกราะพวกเรือพิฆาตคือมันจะยิงแรงกว่ากระสุน เอ พี แล้วก็เวลายิงเรือเกราะบางๆครับพวกเรือลาดตระเวนเกราะที่ไม่หนายิงใส่ damage มันจะขึ้นแรงกว่ากระสุน เอ พี นั่นเองและโอกาสเด้งจะน้อยกว่าด้วย เนาะเพราะมันอ๋อไม่ใช่น้อยกว่าโอกาสเด้งจะมากกว่าด้วยเพราะมันเจาะเกาะได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นถ้าไปยิงเรือเกาะหนาโอกาสเด้งจะสูงนะครับสำหรับกระสุน เอส เอ พี นะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสายนี้มันจะไม่มีกระสุน เอช อี นะครับมันจะมีกระสุนแค่สองชนิดนี้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีโอกาสยิงติดไฟเลยสำหรับสายนี้นะครับ อ่าแล้วก็ข้อดีของสายนี้นะครับมีควันที่ตลกตลกอีกแล้วก็คือควันแบบ fuel smoke นะครับควันแบบเนี้ยซึ่งเป็นควันแช่ไม่ได้มันก็ดีเหมือนกัน มันก็ซ่อนตัวได้แล้วก็ไหลเรือไปเรื่อยๆนะครับเหมือนคล้ายๆเรือพิฆาตอังกฤษเลยนะ แล้วก็ความเร็วค่อนข้างดีนะครับสายนี้ช่วง tier ท้ายๆความเร็วจะสูง ระยะยิงใช้ได้นะครับระยะยิงใช้ได้เลยแต่ข้อด้อยสายนี้นะครับโอ้โหข้อด้อยสายนี้เป็นเป็นเป็นข้อที่แบบ น่าสงสารมากสำหรับเวเนเซียนะครับคือ เอ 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 มันไม่ดีเลยแต่มันให้ A Bird มา <laughs> เหมือนสายโซเวียตครับโซเวียตก็ เอ เอ ไม่ดีเหมือนกันนะแต่ให้ A Bird มาไม่รู้ให้มาทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสายนี้จะแพ้เครื่องบินจะแพ้เครื่องบินนะครับกับแพ้เรื่องตอร์ปิโดคือเรือมันเลี้ยวไม่เร็วมันจะเลี้ยวแล้วรู้สึกอึดอัดมากสายเรือ อิตาลีนะครับมันจะเลี้ยวช้าหน่อย มันจะเล่นยากตอนเจอเรือพิฆาตกับเวลาเจอเรือที่มันต้องหลบตอร์ปิโดนะครับจะยากหน่อยสำหรับสายนี้นะครับแต่สายนี้แนะนำว่าให้ปั้นเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นสายที่อ่าเรือลาดตระเวนเล่นสนุกอยู่นะครับต่อมาสายสุดท้ายสายน้องใหม่สายล่าสุดเลยเพิ่งเข้ามาใน patch นี้แล้วเพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับก็คือสายเรือพิฆาตยุโรปนะครับผมจะใช้คำว่าเรือพิฆาตยุโรปแล้วกันไม่ใช้คำว่ารวมชาติยุโรปเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับทั้งสายอะเท่าที่ผมนั่งดูนะ มันเป็นเรือพิฆาตโซเอ่อสวีเดนเป็นส่วนใหญ่นะครับเกือบหมดเลยมีแค่ไม่กี่ลำอะที่จะเป็นของชาติอื่นอย่าง tier สองอะจะเป็นของอ่าออสเตรียฮังการีนะครับ tier หกเป็นของโปแลนด์แต่ก่อนหน้าที่มันจะเป็นของโปแลนด์มันเป็นของสวีเดนสุดท้ายแล้วมันก็สวีเดนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรือสวีเดนยกสายดีกว่าใช้คำว่าเป็นเรือยุโรปละกันสายยุโรปนะครับพูดเป็นภาพรวมเลย สายนี้มีข้อดีอะไรหลายคนจะยังงงว่าสายนี้มีข้อดีอะไรนะครับข้อดีสายนี้หลักๆเลยนะครับหนึ่ง เอ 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 มันตอนนี้นะครับแรงกว่าสหรัฐ <laughs> แรงกว่าสหรัฐไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเนี่ยแรงกว่าจริงๆสองร้อยกว่าในขณะที่สหรัฐมันจะคีปอยู่ประมาณเกือบๆแค่เกือบๆถึงสองร้อยเองแต่นี่จะล่อไปเกือบสองร้อยเกือบสามร้อยนะครับ เอ แรงมากแล้ว A Bird ก็ดันเป็นขั้นสามแรงกว่าสหรัฐอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อดีของสายนี้คือ เอ เอ จะแรงแรงมากนะครับเครื่องบินบินผ่านแทบไม่ได้เลยความคล่องตัวก็ดีคือเลี้ยวดีนะครับแต่ความเร็วสุดท้ายอะความเร็วตอนตันอะไม่ได้เร็วมากคือเลี้ยวดีแต่ความเร็วไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวเออเรือสายเนี้ยเวลาหักเลี้ยวครับความเร็วจะตกเยอะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับสายเนี้ยจะต้องระวังตรงนี้แหละเวลาเลี้ยวต่อยตอร์ปิโดแล้วหนีจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็สายนี้จะมีข้อดีอีกอย่างคืออ่าให้ดูที่ tier สิบเลยกันนะครับ กระสุนโหลดไวมาก ใครเคยดูคลิปฟรีดันแลนด์ที่ผมเคยรีวิวครับตามนั้นเลย tier สิบจะใช้ปืนแบบเดียวกันกับฟรีดันแลนด์เลยคือปืนโหลดไวเหลือเกินนะครับไวมาก แต่ข้อด้อยของสายนี้นะครับมีอยู่สองอย่างเลยเท่าที่ผมเห็นนะ ไม่มีควันอ่ะมันไม่มีควันให้ใช้เพราะฉะนั้นมันจะต้องหนีเอานะครับหนีเอาเอง อ๋อลืมพูดอย่างข้อดีของสายนี้คือมันมีเรดาร์นะครับแถมเป็นเรดาร์ขั้นสองเรดาร์ขั้นสองระยะมันจะไกลกว่าเรดาร์ขั้นหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้ที่ลืมพูดอ่ะมาพูดเรื่องข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องไม่มีควันแล้วของสายนี้ครับข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งของสายนี้คือ ตอร์ปิโดตอร์ปิโดอ่ะ มัน damage น้อยมาก สองพัน damage มันน้อยมากนะครับ สองพัน ต่อลูกเอง ในขณะที่สายอื่นลูกละ สามพัน นะครับแต่อันนี้ สองพัน แต่สิ่งที่จะได้แลกมากับเรื่องตอร์ปิโดที่มันเบานะครับ ระยะไกล แถมวิ่งไวมากไวกว่าของสายรวมชาติเอเชียนะครับ แล้วก็โอกาสน้ำรั่วสูงกว่ารวมชาติเอเชียขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> อันนี้คือข้อดีของสายนี้ครับแล้วตอร์ปิโดโหลดไม่ได้นานด้วยโหลดนาทีเดียวเองสำหรับ tier สิบนะครับยิ่งช่วงประมาณ tier เจ็ดอ่ะตอโหลดแค่สามสิบวินาทีเองมั้งนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยประมาณสามสิบวินาทีคือตอโหลดไวมากนะครับสายนี้จะตอตอแบบ spawn เรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้น damage ตอเบาไม่ใช่ปัญหาครับโอกาสน้ำรั่วเยอะน่ากลัวนะครับ <laughs> เพราะมันเน้นปริมาณอะตอกตอไปเรื่อยๆให้มันรั่วไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จมเองนะครับสำหรับสายนี้นั่นเองเออข้อดีของสายนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลทั้งหมดของเรือสายวิจัยทั้งหมดใน patch สี่จุดสอง นะครับอนาคตก็อาจจะมีเรือเพิ่มเข้ามาอีกผมก็จะอัพคลิปรีวิวทุกสายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปผมนะครับสองคลิปรวมกันก็สี่สิบกว่านาทีเนาะ <laughs> ก็ยาวนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอคลิปหน้านะสวัสดีครับ